เซาเลยเอก
ครับ
เซาเป็นแล้วบ่โควิด
ใช่นะครับ
เซาแล้วบ่
ครับเขาอีอีสิบสามมือครับ
บอกเลขงวดวันหนึ่งบอกตัวใดชื่อได้บ่บอกตัวใดแน่งวดวันหนึ่ง
หนึ่งสองแปด
เนี่ย
เก้าห้าหก
โอ้หนึ่งสองแปดเก้าห้าหกรู้จักบ่ว่าเลขหนึ่งสองแปดเก้าห้าหกมันเข้าทั้งบนทั้งล่าง
เออถูกทั้งบนทั้งล่าง
รู้กันครับ
เออเอาแล้วเป็นหยังคือบ่จับคู่ให้แน่สั่นที่จริงแล้วเนี่ยคันคันจับคู่ให้เนี่ย FC ที่ถือบ่หน่อย ที่จริงเลขมันเข้าทั้งบนทั้งล่างเลขหกตัวเนี่ย
นี่แหละครับผมจะทำให้มื้อนี้ละ
ฮะ
ทำให้มื้อนี้ละครับ
งวดนี้สิจับให้พร้อม
ครับ
เอ้าฝันแล้วติ
ฟันนะครับ
ฝันแล้ว
ครับ นี่ละนี่สิมาเขาตัวนี้นะครับ
เอ้า
ฝันฝันว่างใด
ผู้ใดล่ะมาบอกน่ะบ้านนี้เที่ยวนี่ผี
ผี ผี
เนี่ยโอ้ก็สมพ่อไปน้ำผีแล้วก็พ่อได้ผีแต่มาบอกอย่างเดียวที่เดี๋ยวนี้ผีก็ได้
ครับ
ผีก็อยากบอกทะเลกน้ำผีก็ได้โอ้
เออ เออผีก็มาบอกแต่เลขว่ารับแต่รับตาลง
แม่ครับ
สมเป็นสัปเหร่อเอกอีหลีแล้วแหม
ครับ
งวดวังหนึ่งนี่เนาะ
ครับ
งวดวังหนึ่งนี่ ที่ว่าผีมาบอกน่ะ มาย้ำดูๆน่ะหนึ่งสองแปดเก้าห้าหกมันถือทั้งบนทั้งล่าง
นี่ครับ นี่ครับ ครับ
แต่ว่าคันผู้ซับเอาเป็นน่ะ FC ทั่วมาเลขสัปเหร่อเอกถืออยู่ตัวเขาอยู่ตัวตามเพิ่นอีกเนี่ยเด้อว่าซั่น FC ว่า
ครับตามตามตัวครับ
อันตัว ก็เลยมาถามสัปเหร่อเอกว่าฝันไปงวดนี้
ฝันนะครับครับฝันครับครับนายสิบอกตัวนี้ได้ก่อนครับ
ฝันแล้ว นี่หกตัวอีกแล้วบ่
ครับ
ให้พี่ซับเอาซั่นบ่
นี่ครับไปซับเอา
สิจับคู่ให้บ่นี่
นี่ครับตามคู่ในตัวนี้นะครับนี่ตามให้เจ้าดิ
โอ้ยสับจังไดมันตั้งหกตัวอีพ่อเอ้ย
นี่
นี่ไปซื้อวาดไว้ขึ้นมักนี่ขึ้นมักหยังเอาระหว่างสี่หกเจ็ดกับหนึ่งเก้าศูนย์นี่
นี่นะผมว่าตัวเนี้ยสี่หกเจ็ด
โอ้
หนึ่ง
สี่หกเจ็ด
เก้าศูนย์
สี่หกเจ็ด
มักตัวนี้ล่ะติ
ครับ
อืมโอ้ยจับคู่แนวใดเนาะจับเปลือเอกข้อยก็งึดเจ้าคือกัน
จับ
จับจับคู่นี่คือให้ให้ให้เล่นสามโตบ่
คู่สามตัวบ่
ครับให้ซับตัวนี้นะครับให้ซับตัว้นี้
โอ
บ่บ่คันคันเฮาสิมาวิเคราะห์กันแล้วงวดบางหนึงก็ให้ลักษณะเดียวกันคือ1
โอ้ให้ให้วิ่นไปวิ่นมาเอา
2 8กับ9 5 6 แล้วบัดนี้มาสับสับมันข้ามเด้
นี่ครับ ครับ
อืม
1มาสับใส่เก้าพี่เนาะ
ครับ
8มาสับใส่5พี่ แต่ว่าก็เลขหกตัวออกทั้งบนทั้งล่างเลยดิ
อืม อืม
อ่านะงวดนี้มันสิเปลี่ยนจังไหนนี่งวดบางหนึงมันสับตัวที่สองตัวที่สองมาสับใส่ตัวที่สี่
ครับ
อ่า แต่ว่าตัวที่สามมาสับใส่ตัวที่ห้างวดนี้คันที่มาสรุปแล้วสี่หกเจ็ดนี่ กับหนึ่งเก้าศูนย์ตัวที่สองสับใส่ตัวที่สี่ก็สิเป็นหกหนึ่งเนี่ย
ครับ
อ่าแล้วตัวที่สามมาสับใส่ตัวที่ห้าก็สิเปลี่ยนเจ็ดเก้าเด้เจ็ดเก้ากับเจ็ดหกตัวเดียวกันบาดนี้
ครับ
คันที่มาวิเคราะห์แล้วตรงกับเลขพญานาคเด้
อืม
อ่าเจ็ดเก้ากับเจ็ดหกแต่ว่ากระทั่งนี้ทั้งนี้ก็แล้วแต่ดุลพินิจของ FC ดอกว่าฝันจากมือแล้ว
สองมือ
ฮะ
สอง
ฝันสองมือแล้ว
ครับ
ตั้งแต่กักตัวโควิดมานี่
ครับ
บอกเลขบ่ถือวัดขึ้นสองขีดเลยบ่
ครับ มื้อนี้ขอมาบัตรอีกแล้วคิวขึ้นชิ้นหนึ่ง
บ่บ่ว่าความความหมายที่จริงแล้วก็บ่แม่นอ่าบอกเลขบ่ถูกดอกที่จริงน่ะมันถูกอยู่แต่ว่าความหมายอ่าสัปเหร่อเอกก็บ่บ่จับคู่ให้เน้นให้บอกมาถึงหกตัวงวดนี้ก็บอกคือเก่าอีกว่านี่แหม
เดี๋ยว ครับแล้วผมสิตับนี่ครับนี่ผมจับให้เก้าเจ็ดครับนี่
โอ้มาเก้าเจ็ด
จับให้
มาเก้าเจ็ดบอกงวดนี่โอ้เออวางซั่นคือนะเว้ย
นี่ครับ ครับครับ
โอ
วันนี้
้
หกประมาณตับหนึ่ง
หกหนึ่ง
โอ้หกหนึ่งกับเก้าเจ็ด
หกก็มาจับคู่ใส่หนึ่ง
ครับ
เก้าเจ็ดกับหกหนึ่ง
สี่ประมาณตับศูนย์
โอ้สี่เอาเอาเขียนดู
มากกับศูนย์ศูนย์
สี่มากับศูนย์
สี่ห้า
เนาะ
ครับ
ศูนย์
หก
สี่ศูนย์
มากับเก้า
ครับ
หกเก้าก็อย่าลืมเปลี่ยนนะเด้อ
หกเก้าหกเจ็ดนั่นนี่ก็เป็น
เออ เออหกเก้าหกเจ็ดอ่าแล้วบัดนี้ แล้วบัดนี้สี่มากับศูนย์ได้แล้วบ่
บ่จ้ะ
หกมากับเก้าเจ็ดอ่า
มากับ
หกมากับหนึ่งสนอก
นี่เดี๋ยวมากับหนึ่ง
อืมหกมากับหนึ่ง
หนึ่ง
อ่าเจ็ดมากับเก้าที่จริงแล้วครับมาที่วิเคราะห์กันดีๆแล้วมันก็จะเป็นเลขตัวเดียวกันละครับหกเจ็ดกับเจ็ดเก้านี่มันเพราะมันปีนไปปีนมาได้เนาะงวดนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
โอ้เออว่าสั่นคือในงวดวันหนึงมั่นใจสิบเปอร์เซ็นต์หนึ่งเนาะ
ร้อยร้อยเปอร์เซ็นต์แล้วครับนี่นี่
งวดนี้ร้อยเปอร์เซ็นต์เลย
ครับ
ฝันจักเทียแล้วตั้งแต่ตองวดมานี่ฝันจักเทียแล้ว
สอง สองวัน
บ่แม่นไอ้ตั้งแต่ตองวดมาเนี่ย ตั้งแต่เลขออกมานี่ฝันจักเทียแล้ว
สามเทีย
สามเทีย
ครับ
แต่ฝันแต่ละเทียเป็นเลขตัวนี้บ่ฮี่นี่
เปลี่ยนครับเปลี่ยนเท่ากัน
อืมเป็นเลขตัวเดียวตัวเก่า
ให้มันเป็นเท่ากันตับตัวนี้ตับตัวนี้
ตัวได้ค่ะหัวหน้า
เอาเอาเอาสิเอาไปซี่ใส่เจ้าเจ้าไป เอาไปซี่ซะเดี๋ยวข่อยสิทายลงให้ FC เบิ่งเอาไปซี่ ว่าสิจับคู่จังไดเนาะ
ครับ
ว่าเพื่อนเลขเจ้าของมักมักตัวจังไดกับพินิจพิจารณามึงเอาเอานี่นี่นี่ว่างว่างลงนี่เอาแผ่นกล้องลงไป
ตัวแม่แดงๆนี่คือมักสี่หกเจ็ดนี่บ่ค่ะ
ครับ นี่ครับว่า
มักตัวนี้เลขสามตัวมักตัวนี้
นี่ครับผมตีไว้แล้วครับนี่ตีคือตีตัวนี้ไว้แล้วนี่
อืมข่อยเริ่มสิปวดหัวแล้ว
บอกว่าผมที่ตับให้ว่าตับให้มันแล้วนี่ครับ
ฮะ
ตับไปให้มันแล้วนี่สาม
เอา
โอ้
ตัวนี่
เอาตกลงว่าเอาตามนี้เนาะ
จับไว้ให้แล้ว
ครับว่าตับไปมันแล้วครับสามตัว
โอ้จับไว้ให้แล้วหกคู่หนึ่งเก้าคู่เจ็ดสี่คู่ศูนย์นี่เนาะ
ครับ ครับ
เออก็ว่าสันแน่ดอกเว้ย
บัดนี้
ตับไปให้มันแล้วครับ
เน้นดูบัดนี้สามในสามหกหนึ่งเก้าเจ็ดกับสี่ศูนย์นี่สัปเหร่อเอกมักตัวละหลายกว่าหมู่
หกหนึ่ง
อืม
นั่นบ่
นี่ครับผมผมว่าซับตัวนี้ครับ
โอ้เพิ่นมักทั้งสาม
โอ้มักทั้งสามตัวเออ
มัก
ตัว
บ่เน้นบ่เน้น
ทั้งสามตัว
ค่ะบ่เน้น
บ่เน้นมักทั้งสาม
ผม
เลยให้ดูทั้ง
ตัวเลย
บ่เนียน
สามตัว
สมพ่อว่าเว้า
อืม
ซ้ำหัน
ไปเว้ามาอยู่เนาะเราบ่มีตัวที่ว่าเน้นตัวเดียวเรามักทั้งสามตัว
อืมอืม จางจะว่าถามยามใดเราก็จักสิตัดสินใจตัวใดอืออาอยู่เราคือมักทั้งสามตัวน่ะไป
เออตัดสินใจบ่ได้
อืมตัดสินใจบ่ได้
แสดงว่ามันมันสิออกทั้งสามตัวนี่ละงวดนี้
อืม อ่ามันบ่แน่แล้ว มันเป็นเลขมันเป็นเลขหกตัวได้ทั้งเบิดนี่เห็นบ่
บนวังหนึ่งเขาบนล่างเนาะ
ครับ
บ่แน่แล้วถือรางวัลได้เด้นี่หกหนึ่งเก้าเจ็ดสี่ศูนย์นี่เด้
อ
แม่นบ่
ื
มันมีโอกาสเป็นไปได้เด้
ม เขารางวัลที่หกโป๊ะเช่เลยเนาะ
ว้ายรางวัลที่ห้าได้ไหม
เดี๋ยวผมสิโซ่เลยเหรอครับสีโซ่สี
ฮะ
โซ่เลย
โซ่
เอาโชว์เลย
โอ้สิโซ่เลย
สิโซ่เลย
อ่าบาดนี้ครับก็มาชมสัปเหร่อเอกนะครับงวดวันที่สองพฤษภาคมสองห้าหกห้าอ่า ตัวเน้นก็คือสี่หกเจ็ดเด้อพ่อพี่น้องเด้ออ่า ตัวรองลงมาก็คือหนึ่งเก้าศูนย์เพิ่นบอกเป็นสองขยักก็คือ คืองวดบางหนึ่งเนี่ยงวดบางหนึ่งก็บอกเป็นสองขยักคือกัน อ่าหนึ่งสองแปดกับยังก่อนหนึ่งสองแปดกับเก้ายังก่อน
เก้าห้าหก
หันมาทางนี้จักหน่อยนะหันหันมาอีกทางนี้อีกนะ
หนึ่งสองแปดกับเก้าห้าหกงวดบางหนึ่งซับเลยเอกบอกอ่าคันผู้จับเป็นเนี่ยกะที่เขาทั้งบนทั้งล่าง
เออ
เป็นอย่างแอดค่อยตามงวดนี้เนื่องจากว่า FC เนี่ย บอกว่ามาตามให้แน่ซับเลยเอกเขาทั้งบนทั้งล่างผู้เพิ่นไปจับก็ยังได้อยู่ ผู้เพิ่นไปจับเอานะงวดนี้ก็คือกันก็บอกมาหกตัวคือกันก็คือสี่หกเจ็ดกับหนึ่งเก้าศูนย์แต่ว่าสำหรับงวดนี้ที่เด็ดก็คือสัปเหร่อเอก จับทางให้เลย จับคู่ให้เลย ก็คือหกหนึ่งเก้าเจ็ดกับสี่ศูนย์ซึ่งเลขก็ร่วมๆกันอยู่ในเลขหกตัวนี่ละวันต่อไป แต่ว่าคันที่ฟังกัน อ่าดุลพินิจของทั้งแอดมินนี่ก็เพิ่นว่าว่าสี่หกเจ็ดนี่ก็คือสิแยกออกมาเป็นสี่หกเจ็ดอ่าหนึ่งเก้าศูนย์ก็แยกมาเป็นหนึ่งเก้าศูนย์อ่าสำหรับแอดมินสิแยกสั่น FC สิแยกเป็นจังไดก็แล้วแต่ดุลพินิจเด้อบาดนี้เด้ออ่าชอบก็จัดขัดกับพาน แต่ว่าสถิติที่เพิ่นเฮ็ดมานี่ คืองวดที่แล้วเพิ่นให้หนึ่งสองแปดเก้าห้าหกอ่าเลขมันบ่ออกน้ำกันเนี่ยมันบ่ออกเป็นชุดหนึ่งสองแปดและบ่ออกเป็นชุดเก้าห้าหกอ่าแต่ว่ามันมาสับตำแหน่งกันอยู่บัดนี้หนึ่งมาเข้ากับเก้าพี่เนาะแปดมาเข้ากับห้าพี่ก็ถือว่าเข้าทั้งบนทั้งล่าง เลขหกตัวก็ได้อ่าแต่ว่างวดนี้สิเป็นคืองวดก่อนบ่เออก็ต้องใช้วิจารณญาณในการรับชมอ่าแต่ว่าสัปเหร่อเอกบอกว่าฝันสามคืนแล้วฝันต่อมาอ่าเนาะงวดนี้มั่นใจจักเปอร์เซ็นต์ก่อน
ร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
งวดนี้มั่นใจร้อยเปอร์เซ็นต์บ่บ่ให้ผิดพลาด
ครับ ไม่ได้ผิดพลาดครับ
อ่าออกมาให้ถือรถ
ครับ
อ้าวอันจังไหนก็ถือว่าในความชัดเจนจากสัปเหร่อเอกแล้วนะครับพ่อพี่น้องหลายท่านหลายคนก็โทรมาบอกให้ตามให้อ่าตามให้เราเด้อพ่อพ่อพี่น้องเด้ออ่าคันมากกันชอบจังไหนก็สิเอาไปเปรียบเทียบกันกับหลายๆสำนักกะตรงนี้ผมเข้าใจว่า FC มีความต้องการจังซั่นอ่าได้เลขจากสัปเหร่อเอกไปก็สิไปวิเคราะห์กันเบื้องไป อ่าจับคู่ร่องเบิงนะครับ มีความเลขหกตัวมาสี่ตัวนี่ว่ามันธรรมดาเลยเด้แม่นบ่
แม่นครับ
เลขหกตัวนี่ให้หกตัวมาสี่ตัวเข้าบนล่างนี่บ่ถือว่าธรรมดางวดนี้ก็สิเป็นแนวทางในคือกันอ่าฉะนั้นก็เอาไปเป็นแนวทางเบิงครับลองไปจับไปนั่นเบิงถือปิดก็อย่าว่ากันครับ แต่ว่างวดที่ผ่านมาเพิ่นให้มันก็เข้าตามแอดอธิบายสู่ฟังล่ะเอ้าสำหรับงวดวันที่2พฤษภาคม2565นี่สิเข้าในลักษณะใดที่ถือในลักษณะใดก็แนมต่อไปสำหรับงวดต่อไปนี่ครับอ่าให้โชคมันสุขุสุขคนครับ FC ครับอ่าอ่าสำหรับคลิปนี้ก็ขอบคุณสับเลยเอกหลายๆครับขอบคุณสับเลยเอกหลายๆครับขอบคุณหลายๆเนาะที่ให้มาสัมผัสถึงเงียนถึงสั้นอยากบอกเลขว่าสั้นมาอีกแล้วว่าสั้นเออฉะนั้นแล้วก็ให้วิเคราะห์ดีๆก่อนสิลงทุนเด้อพ่อพี่น้องขอบคุณหลายๆสำหรับการติดตามรับชมก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์ไว้นะครับกดติดตามไว้อ่าเพื่อสิบ่ได้พลาดจากคลิปเด็ดๆจากสัปเหร่อเอกในโค้งสุดท้ายนะครับเดี๋ยวมีความเคลื่อนไหวอย่างไรในส่วนตัวเลขของสัปเหร่อเอกกชีอ่าได้นำเสนอ
ขอบคุณครับ
FC ต่อไปนะครับอาคลิปหน้าค่อยพ้อกันไหมครับ FC ทุกท่านครับ สวัสดีครับ